مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลทุกท่านครับ เรามีชีวิตแบบอิสลามเนี่ย ทางหนึ่งก็คือเราต้องรู้ข้อปฏิบัติที่อัลลอฮ์สั่ง ที่ผมพูดอยู่เสมอว่าอิสลามเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราก็คือ อิฟอันท่านจงปฏิบัติวะลาตัฟอันและท่านอย่าทำสิ่งนี้สิ่งนี้ มันเป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์ทั้งหมด เราไม่ต้องไปคิดอะไรเลย นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอย่าดื่มเหล้าแล้วก็หยุด อัลลอฮ์สั่งให้ดื่มนมแล้วก็ดื่ม มันก็เป็นแค่นั้นแล้วก็จะเป็น สิ่งปกป้อง เอ่อเป็นสิ่งปกป้องภัยสำหรับตัวของเราด้วยทั้งสุขภาพแล้วก็เรื่องต่างๆเราก็ได้รับประโยชน์จากตรงนั้นโดยสมบูรณ์เพราะนั้น คนที่เป็นมุสลิมเขาต้องระวัง เขาระวังจะให้อีหม่านอยู่กับเขา เขาระวังที่ต้องการให้บารอกัตอยู่กับเขา เขาระวังเพื่อต้องการให้ความเป็นพี่น้องมุสลิม นะครับอยู่กับเขาเป็นไปในระบบที่เป็นอิสลามซึ่งเราก็รู้อยู่ว่า ถ้าจะรักษาความเป็นพี่น้องมุสลิมให้ดีที่สุดและเป็นไปได้อย่างดีที่สุดแบบที่นบีบอกก็คือหนึ่ง อย่าไปสอดแนมไปค้นหาความลับของคนอื่น อย่าไปสรรหาข่าวข่าวสารของสรรหาข่าวสารของคนอื่น แล้วก็อย่าไปชิงดีชิงเด่นอย่าไปอิจฉากันอย่าไป โกรธครึ่งต่อกันอย่าไปหันหลังให้แก่กันและกัน นั่นนั่นคือความของความเป็นพี่น้องมุสลิม เป็นพี่น้องได้อย่างดีก็ต้องไปแบบแบบนี้ และท้ายสุดที่ผมกับอาจารย์มุสตาฟาได้คุยกันเมื่อครั้งที่แล้วก็คือว่า สตรีคนไหนก็ตามที่มีผู้ชายเข้าไปสู่ขอแล้วก็อย่าไปขอซ้อนขอ นะเขาขอแล้วแล้วก็ไปขอซ้อนเพื่อมันจะสร้างความแตกแยกแล้วก็เกิดความเป็นศัตรูกัน เราก็รอว่าจนกว่าเขาจะแต่งงานกัน นะครับท้ายสุดเขาอยู่กันไม่ได้เขาหย่าร้างกันอาจเราเข้าไปขอได้ หรือไม่ก็เขาขอแล้วแต่ปรากฏเขาเลิกบอกเลิกกันแล้วก็ไปขอได้ นะครับนี่นี่แล้วไม่กระเทือนใจใครด้วย ไม่สร้างความเป็นศัตรูด้วย นะครับแล้วไม่ไม่มีความรู้สึกตามภาษาชาวบ้านเรียกว่าเหยียบเหยียบกีบกันด้วย นะครับ ตอนนี้ ในความสุขในความรื่นเริงนะมุสลิมเขามีแล้วมีขอบเขตจำกัด แต่นบีก็บอกว่าการหัวเราะเยอะไม่ดีเอ๊ะที่จริงการหัวเราะมันก็ดีนะแต่ว่าการหัวเราะเยอะๆไม่ดีมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ ชมรายการทุกๆท่านครับ ขอบคุณอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ขอสรรเสริญต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาคอลีฟะห์ รวมไปถึงบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับ ที่ได้นำ เอาอิสลามเนี่ยมาปฏิบัติ จนกระทั่งเป็นที่พึงพอใจของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทราบไหมมีซอฮาบะห์นบีอย่างน้อยสิบท่านเนี่ยเขาเรียกว่า อาชเราะห์อัลมุบัชชิรีนบิลญันนะห์ สิบคนเนี่ยเข้าสวรรค์พี่น้องโดยไม่ต้องสอบสวนเลย เพราะอะไรครับเขาก็เป็นคนดีที่ว่าดีเพราะเขาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูล คนเหล่านี้ไม่ไม่ไม่ต้องผ่านอิหม่ามทั้งสี่นะพี่น้องไม่ต้องทำไม่ไม่ได้ผ่านว่าปฏิบัติศาสนาต้องนึกถึงชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีฮานาฟีไม่ได้นึกพี่น้องเพราะเขาปฏิบัติตรงตามที่ท่านนบีสอน อัลลอฮ์ชมว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์พึงพอใจ ที่ว่าพึงพอใจเนี่ยเพราะเขาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์โดยไม่ต้อง รอไงพี่น้อง ขอยกตัวอย่างนะพี่น้องนะ วันที่นบีเปลี่ยนกิบลัต จากมัสยิดอัลอักซอมาหันหน้ามานมาดมาทางกะบะห์ที่นครมักกะฮ์นี่พี่น้อง พอนบีได้รับวะฮีนบีก็นมาดก่อนเป็นคนแรก แล้วก็มีซอฮาบะห์นบีท่านหนึ่งหลังจากได้นมาดกับนบีที่ ที่ที่ที่มะดีนะห์เสร็จแล้ว ก็เดินกลับบ้าน เดินผ่านมัสยิดกิบลาตัยเนี่ย เห็นซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งหันหน้านมาดไปทางอัลอักซอ เขาก็บอกว่าฉันนมาดกับท่านนบีหันหน้าไปทางกะบะห์แล้ว กำลังนมาดอยู่พี่น้องกลุ่มซอฮาบะห์กลุ่มนี้เปลี่ยนเลยพี่น้องหันหน้าไปทางกะบะห์เลย ทั้งๆที่อยู่ไหน เวลานมาด เขาไม่ได้รอว่าให้นมาดอาซัดจบก่อนเดี๋ยวคอยนมาดมักริบดีกว่าเมื่อหันหน้าไปทางกาบ้านนะพี่น้อง เขาไม่รอพี่น้องพอรู้ว่านบีทำทำตามนบีเลยพี่น้อง นี่ไงความที่พวกเขารักนบีและอยากจะปฏิบัติตามนบีทุกขั้นตอน
ที่ว่าเรียกว่ามัสยิดกิบลาไตใช่ไหม
อ่ามัสยิดกิบลาตัยมัสยิดสองกิบลัตนะพี่น้อง
อืม
ตรงนั้นแหละพี่น้องครับเนี่ย ที่ผมนำเอามา อธิบายให้ท่านพี่น้องแล้วเพื่อเตือนตัวผมเองว่า อะไรที่เรารู้ว่ามามาจากนบีพี่น้อง นำมาไปปฏิบัติเลยนี่นบีสอนอาจารย์ยัดอ่านให้พี่น้องฟังว่าอียากุมท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีนะ ว่ากัสรตุดฎอฮิกอย่าเป็นคนหัวเราะ มากๆพี่น้องทั้งหลาย หัวเราะเยอะๆในพี่น้องแสดงว่ามีความสุขทั้งวัน
อืม
แฮปปี้ทั้งวัน ไม่เครียดเลยพี่น้องหัวเราะเยอะๆเนี่ยเป็นยังไงพี่น้องของเสียมีด้วยพี่น้อง ทำไงเนี่ยพี่น้องถ้าอัลลอฮ์ไม่เล่า นบีไม่บอกยิบรีลไม่มาบอกนบีนบีก็ไม่รู้พี่น้องพอนบีบอกว่าฟาอินนะฮูยูมีตุลกอล ทำให้หัวใจเนี่ยตายด้าน โอ้จริงไหมจริงครับพี่น้องหลาย คนที่เนี่ยหัวเราะมีความสุขทั้งวันอ้าดูเนี่ยดูอะไรดูของ อะไรบันเทิงทั้งหมดเนี่ย
หัวเราะเอา
นั่งหัวเราะกันคิกคักคิกคักพี่น้องวันหนึ่งตั้งสองสามชั่วโมงหรือทั้งทั้งชีวิตของเขาเนี่ยอยู่กับสนุกสนุกร่าเริงพี่น้อง ถ้าหากไม่อ่านจากหะดีษไม่รู้เลยว่าโทษคืออะไรทำให้หัวใจตายด้านครับพี่น้องทั้งหลาย พอหัวใจตายด้านหัวใจไม่มีโอกาสได้รำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้อง หัวใจที่ตายด้านคือหัวใจที่ไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ ฉะนั้นหัวใจที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ต้องอย่าอย่าหัวเราะเยอะพี่น้องให้หัวใจนั้น นึกถึง อัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรพี่น้องหัวใจที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยด้วยปากก็ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยใจก็ได้พี่น้องนบีสอนนะครับ ท่านทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์กุลลุฮีนินทุกๆเวลา นี่ไม่ได้หัวเราะ หัวเราะทั้งวันพี่น้องหัวเราะทั้งวันเป็นอะไรทำให้หัวใจตายด้านฉะนั้นต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์พี่น้องและเป็นไงต่อครับวายุซฮิบุบินูริอะฮลิลญันนะห์ ทำให้รัศมีของ ของชาวสวรรค์เนี่ยถูกถูกอะไรนะถูกขจัดออกไปพี่น้องครับ ชีวิตมุสลิมกับคนกาเฟรไม่เหมือนกัน คนกาเฟรเนี่ยเขาไม่ได้ถูกอบรมไม่ได้ถูกสอนเลยว่าหัวเราะมากๆเป็นยังไงเขานึกว่าคนนั้นเลยเป็นคนที่อะไรนะสุขภาพแข็งแรงแต่ไม่ใช่อิสลามมองว่าสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าใจตายใจตายด้านคนคนนั้นไม่มีบารักัตในชีวิตครับพี่น้องทั้งหลายโอ้โหขอบคุณอัลลอฮ์นะครับ
ครับการที่หัวใจเราตายด้านตรงนี้ก็คือหัวใจที่ ไม่เคยนึกถึงอัลลอฮ์แต่ว่าหัวใจที่อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นก็คือหัวใจที่ยะซกุรูนัลลอฮะกิยามะวะกออูดะวะอะลาจุนูบิฮิมให้เรานึกถึงอัลลอฮ์นะครับไม่ว่าจะนั่งจะยืนจะนอนเนี่ยนึกถึงอัลลอฮ์ไม่ไม่ได้หมายความว่า อัลลอฮ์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 ตลอดนะนึกถึงคืออะไร เราจะกินอาหารเราก็นึกถึงอัลลอฮ์ว่าอาหารที่เราต้องกินต้องฮาลาล พอกินไปเราก็นึกถึงอัลลอฮ์ว่าก่อนกินนบีเคยสอนให้ทำยังไง นะครับพอเรากินไปเห็นคนยากจนก็นึกว่าเออคนที่มีความหิวเราก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เวลาจะใช้จ่ายก็นึกถึงอัลลอฮ์ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดของประชาชาติที่เรามีอยู่เป็นทรัพย์สมบัติของประชาชาติอิสลามเราต้องคิดว่าไม่ใช่ทรัพย์ของเราคนเดียวแม้เราจะมีกรรมสิทธิ์ครอบครองอยู่ เพราะว่าประชาชาติอิสลามอุมมะห์อิสลามยากจนเยอะแยะ นะครับอย่างที่เราอยู่ในกองทุนซะกาตเนี่ยพี่น้องยากจนพี่น้องครับความยากจนของเขาแบบไหน ฝาสังกะสีผุผุหลังคาผุผุบันไดผุผุ ฝนตกก็นอนไม่ได้ ฝนมาสาดนี่ ถ้าทรัพย์ที่เรามีอยู่เราคิดว่าเป็นทรัพย์ของประชาชาติอิสลาม เราจะใช้จ่ายแบบไหนเราซิกรุลลอฮ์นึกถึงอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์สั่งให้เรามีความสำนึกสำรวมตรงนี้เราก็คิดว่าเราจ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็น เหลือจากนั้นก็เอื้อเฟื้อคนอื่นนี่นี่คือการที่เราเรานึกถึงอัลลอฮ์ นะครับแล้ว อัลลอฮ์ก็บอกว่าเมื่อเรานึกถึงอัลลอฮ์นึกถึงคำสั่งอัลลอฮ์นึกถึงระบบของอัลลอฮ์ หัวใจเราก็จะมีความสงบ วันที่เราหิวมีกินเล็กๆน้อยๆก็อัลฮัมดุลิลละห์เรายังพอมีกินไอ้คนที่แย่ก็ก็มีมากกว่าเราด้วยซ้ำไป มื้อเช้าเราได้กินแล้ว เรานั่งรถออกออกจากบ้านรถซาเล้งอะไรที่ไปเก็บขยะเขาอาจจะยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ได้เพราะว่าเขากำลังหาขยะอยู่กองกระดาษอยู่ขวดน้ำอยู่ ตากแดดตากฝนทั้งลูกทั้งครอบครัวเขาลำบากกับเรานี่เราก็นึกถึงว่าอัลลอฮ์ให้ความสุขแก่เราอัลลอฮ์ให้มีสุขภาพดีแก่เราอัลลอฮ์ให้โอกาสแก่เรายังดีกับคนอื่นอีกเยอะแยะที่ผ่านสายตาผ่านสังคมที่เราเห็นกันอยู่ เนี่ยหัวใจเราก็สงบ งั้นนบีถึงสอนอยู่เสมอว่า เรื่องดุนยาเนี่ยให้มองคนที่ด้อยกว่าเรา แต่ในเรื่องอาคิเราะห์ให้มองคนที่เด่นกว่าเรา มันสอนใจให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรครับตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
เออพี่น้องทั้งหลายครับ ถ้าหากเรามองฟาโรห์เนี่ยเราก็เครียดนะ
อืม
เรื่องเรื่องดุนยาเนี่ยฟาโรห์นำนะพี่น้อง มีอะไรนะเป็น เป็นผู้ปกครอง อียิปต์ทั้งประเทศ แล้วก็
ทรัพย์สมบัติบริวาร
มีลูกน้องแล้วก็มีเงินมีชื่อเสียงอัลลอฮ์พี่น้องเต็มไปหมดเลย แต่หากเราไม่รู้ว่า ตอนจบเนี่ยฟาโรห์จบยังไง ถ้ารู้ว่าฟาโรห์จบยังไงแสดงว่าเงินกับชื่อเสียงเกียรติยศที่เขามีอยู่เนี่ยประคองเขาไม่ได้เลยช่วยเขาไม่ได้
ช่วยไม่ให้ตายก็ไม่ได้
ช่วยไม่ให้ตายก็ไม่ได้ช่วยไม่ให้ถูกลงโทษก็ไม่ได้
อืม
และโทษพี่น้องครับพี่น้องอย่าคิดว่าฟาโรห์ตายแล้วจบไม่จบพี่น้อง ถ้าอ่านกุรอานจะพบว่าฟาโรห์นี่ถูกลงโทษเช้ากับเย็น
อืม
ช่วงเช้าตะวันขึ้นก็ถูกทีหนึ่ง พอตอนเย็นก็ถูกอีกทีหนึ่งวันหนึ่งสองมื้อพี่น้องถูกลงโทษลงแบบไหนเราไม่รู้แต่อัลลอฮ์เล่าในคัมภีร์กุรอานเพราะอะไรครับเขามีดุนยา แต่เขาไม่มีอาคิเราะห์ เอามาดูนบีมูซาเมื่อเปรียบเทียบกับฟาโรห์มูซามีไม้ไม้ถืออันเดียวพี่น้อง
ในเท้านะ
มีมีอาซอเรียกไม้เท้าพี่น้องแต่ฟาโรห์มีทั้งเงิน เกียรติยศตำแหน่งทหารลูกน้องเต็มไปหมดพี่น้องฟาโรห์เอ่อฟาโรห์มีเยอะแต่มูซามีไม้เท้าอันเดียวและได้ตำแหน่งจากอัลลอฮ์ เป็นอะไรนะรอซูลุลลอฮ์พี่น้องเป็นนบีของอัลลอฮ์คนไม่ยอมรับ และผลสุดท้ายพี่น้องครับ ได้รับอัลลอฮ์คุ้มครองไม่ให้ตายในน้ำทะเล แล้วอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์และคนที่อีหม่านต่อนบีมูซาวันนั้นพี่น้องครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเป็นลูกน้องฟาโรห์เก่าทั้งหมดรวมไปถึงภรรยาฟาโรห์ก็อีหม่านต่อนบีมูซาและอีหม่านต่ออัลลอฮ์ พี่น้องครับถ้านบีสั่งเราว่าอย่ามองคนที่ อะไรนะ ถ้ามองวัตถุเนี่ย
แต่บางคนที่ด้อยกว่าเรา
อย่าไปมองอย่ามองคนที่เหนือกว่าเราถ้ามองคนที่เหนือกว่าพี่น้องเครียด
อืม เราก็มาชุกรต่ออัลลอฮ์ด้วย
เราก็ไม่ช่วยคนมามองดูเรามีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง
อืม อืม
ไปมองอีกคนหนึ่งโอ้โหมีตึกตั้งห้าชั้นมีแอร์เต็มบ้านพี่น้อง
อืม
เรามีของใช้เต็มไปหมดเราจะไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เลย
อืม
ถ้าเราเอาไปเอาเอาบ้านเราไปเทียบกับบ้านที่เป็น อะไรนะเป็นคนร่ำร่ำรวยในแผ่นดินพี่น้องฉะนั้นนบีสั่งอย่ามองวัตถุ นะครับแต่ให้มองคนที่เด่นกว่าในแง่ของศาสนาพี่น้องถ้ามองอย่างนี้นะพี่น้องครับสบายใจมากเลยพี่น้องผมไปอยู่อินเดียมาหลายปีพี่น้องผมชอบนั่งรถสามล้อเนี่ย ถีบถีบถีบก็นั่งคุยกัน ผมไปเจอคนที่นอนอยู่ใต้สะพาน
อืม
กระต๊อบเล็กๆนะพี่น้องพี่น้องเชื่อไหมเขาจัดนิก้ากันนะเขาก็แห่กันนะ
ไม่กระตอบนะ
จากสะพานนี้ไปสะพานนู้น
อืม
อัลลอฮ์พี่น้อง ในขณะที่พวกเราในพี่น้องทำซินากันแต่ของเขาในพี่น้องจนจนจนนะพี่น้องนะยัง อะไรเนี่ยแห่ไปส่งเจ้าสาวไปส่งเจ้าบ่าวแล้วนี่ฮินดูนะพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮ์เราพี่น้องครับไปเห็นแล้ว ประเพณีวัฒนธรรมของคนจนๆนั้นดีกว่าคนรวยๆที่ไม่เอาศาสนาเสียอีกนะครับพี่น้อง
ครับผมผมประทับใจที่อาจารย์มุสตาฟาพูดพี่น้องคงเห็นด้วยนะตรงนี้นบีมูซาประสบกับชัยชนะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ ได้รับผลบุญมีอะไรครับมีตัวนบีมูซามีไม้เท้าแล้วก็มีอิสลาม แต่ฟิรอูนน่ะมีทั้งศัสตราวุธมีทั้งทหารมีทั้งพละกำลังท้ายสุด ก็มีความเท็จที่เขาอ้างตัวว่าอานะร็อบบุกุมุนอาลาฉันก็เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ มูซาเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้ายิ่งใหญ่มันก็ประกาศตัวฉันก็เป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ แล้วบทสรุปสุดท้ายของชีวิตเป็นแบบไหนอย่างไรเราก็รู้อยู่คำตอบตรงนี้แหละ มันเป็นคำตอบที่สอนใจให้เราได้คิดว่าถ้าใครบ้ากับสมบัติอนุญาตให้เรียกว่านี่ฟิรอูน คือตัวไม่ใช่แต่พฤติกรรมใช่ใครบ้าอำนาจเนี่ยฟิรอูน นะครับนี่คือสิ่งที่ที่เราเห็นกันอยู่เป็นข้อเปรียบเทียบ ที่คนทุกคนต้องการตัวอย่างต้องการแบบอย่างก็เล่าอัลลอฮ์ก็เล่าแล้วล่ะ ฟิรอูนเป็นแบบนี้นะครับนบีมูซาเป็นแบบนี้นบีอีซาเป็นแบบนี้นะครับนบีนัวเป็นแบบนี้นบีอิบรอฮิมสู้กับสู้กับชีวิตเป็นแบบนี้นี่คือตัวอย่างของการต่อสู้ล้วนแต่เพื่อรักษาอีหม่านที่มีต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้นเราไปดูอัศฮาบุลกาฟีเนี่ย เด็กหนุ่มที่อยู่ในถ้ำใช่ไหมหนีหนีจากการที่กษัตริย์จะมาปลดอีหม่านออกไปจากตัวเขาหนีจากการที่เขาจะต้องชีริกต่ออัลลอฮ์เพราะถูกบังคับไปอยู่ในถ้ำตั้งสามร้อยกว่าปีเขาหนีไปเพื่อรักษาอิสลาม และทุกวันนี้เราเราเราหนีมัสยิดไหมที่จะรักษาอิสลามเราหนีชีริกไหมที่จะรักษาอิสลามไว้ให้ได้ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีสอนที่เรารู้กันอยู่แต่ว่าคุณภาพของมุสลิมจะมีหรือไม่นะมันอยู่ที่ว่ารู้แล้วก็ปฏิบัติ ซึ่งผมมักจะพูดอยู่เสมอว่าอย่าเก็บอิสลามไว้เป็นที่รำลึกแล้วไม่ปฏิบัติสังคมจะไม่เปลี่ยน ย้อนมาที่เรื่องการหัวเราะอีกครั้งหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าอย่าหัวเราะเยอะนบีไม่ชอบ ไม่ได้หมายความห้ามหัวเราะแต่ว่าเวลาหัวเราะคนมีความสุขมากมันจะไม่ได้คิดอะไร ระเริงบันเทิงไปก็ไม่ได้คิดอะไรระเริงกับความรวยก็ไม่ได้คิดอะไรจะขับรถจะเหยียบเท่าไหร่ชนใครกูก็ไม่รู้ นะครับระเริงกับอะไรความเป็นหนุ่มเป็นสาวการท่องเที่ยวก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะอะไรกินเหล้าเมายังไงก็ไม่รู้ก็ก็มันก็หลงไปหมดเลยนี่อยู่มีตุนกูรูหัวใจจะตายด้านไม่นึกถึงคนอื่น แต่สิ่งหนึ่งที่มุสลิมนบีบอกอย่าหัวเราะก็คือว่า เวลาคนที่เขาล้มเนี่ยก็อย่าหัวเราะเช่นเดินไปเจอคนเดินล้มอย่าหัวเราะเขา นะครับแต่เราต้องต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาคือคำสอนของอัลอิสลามไม่ตอกย้ำซ้ำเติมของใครให้เจ็บปวดแต่เราก็จะเกื้อกูล แม้แต่ว่ามีหนามนะมีไม้มีอะไรที่จะทำให้คนที่เดินสัญจรไปมาต้องประสบกับความเจ็บปวดนะเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นทิ้งเรียกอิมาตะตุนอาซาอานิตอรีก็ถือว่าเป็นอีหม่านระดับหนึ่งอีกเหมือนกัน มันมีบุคคลรอบข้างอาจารย์มุสตาฟาครับโดยมนุษย์โดยโดยโดยธรรมชาติของมนุษย์ชอบต้องชอบต้องการการเลียนแบบผู้หญิงเลียนแบบผู้ชายผู้ชายเลียนแบบผู้หญิงการแต่งตัวก็เลียนแบบอะไรก็เลียนแบบ แต่สิ่งที่นบีสั่งให้ระวังคือการเลียนแบบของพวกไหนครับอาจารย์
พี่น้องครับผมติดใจมีอยู่คำที่ว่า เมื่อคนล้มเนี่ยอย่าหัวเราะนะ
อืม
นบีก็สอนอีกพี่น้องอย่าหัวเราะคนที่ผายลม
อืม
พี่น้องเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ผายลมบางทีมีเสียงดังๆเนี่ยหัวเราะกันหมดเลยยิ้มกันหมดเลยพี่น้องนบีห้ามนะพี่น้องเนี่ยมารยาทอย่างนี้เนี่ยมาจากฟากฟ้าพี่น้อง
อืม
มารยาทอย่างนี้มุสลิมต้องถนอมเก็บเอาไว้พี่น้องคนอื่นใครจะยิ้มหัวเราะเชิญแต่คนที่เข้าใจอิสลามจะต้องระมัดระวังตัวเอง
อายนะเวลาก็ผายลมแล้วก็ไปหัวเราะนะ
ใช่ใช่ใช่อัลลอฮ์พี่น้องครับ
อืม อืม
ผู้หญิงก็เคยผายลมต่อหน้าคนมีไม่มีพี่น้อง มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาอุลามะ มาถามปัญหา พอจะก่อนที่จะถามนี่ก็ผายลมเสียงดัง
อืม
อุลามะคนนั้นก็วางตัวดีนะมะก็ทำไงจะให้ผู้หญิงรู้ว่า อุลามะคนนี้นะไม่ได้ยิน สิ่งที่นางผายลมออกมา นางถาม ว่าอะไรนะ ทำเป็นหูตึง <laughs> ตึงไปน้องถามตั้งหลายเที่ยว
อืมทำหูตึง จนผู้หญิงมั่นใจว่า
อ่า
เสียงการผายลมน่ะไม่ถึงหู
ไม่ถึงหูพี่น้อง
เออดีนะเออ
เขาเขารักษากันไว้พี่น้องครับเขารักษารักษาเกียรติกันไว้พี่น้องทั้งหลาย
เออเขารักษากันอืม อืมอืม
นี่เล่ามาท่านพี่น้องเอาไปเป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตนะครับ พี่น้องครับนบีสั่งต่อไปอีกว่าอีอียากุมวะไซยัล อัลอาจิมไซยาเนี่ยแปลว่า
เลียนแบบ
อันนี้ชุดแต่งกาย
อืม
เลียนแบบคนอะไรนะ
คนอายัม
ชนชุดแต่งกายของคนอาจัม
อายัมคืออะไรครับ
คืออาจัมกับอาหรับเนี่ยไม่เหมือนกันคนอาหรับก็คือ คนเชื้อสายนบีนะอาหรับ
อืม
อย่างนบีเนี่ยเป็นคนอาหรับนะครับอาอายิมอย่างพวกเราเนี่ยเป็นอาจัมคนไม่ใช่อาหรับคน คนไม่ใช่นอกจากอาหรับเรียกว่าอาอายิม คนคนบ้านนอกก็ได้ คนต่างประเทศก็ได้พูดได้หมดนบีก็สั่งในราวะฮุอิบนุฮิบบานบอกว่าท่านทั้งหลายจงระวังคือคนที่เป็นมุสลิมมุมินเนี่ย
อืม
ที่มีศาสนาเนี่ยอย่าลอกเลียนเครื่องแต่งกายของคนที่อาจัมนบีสอนซอฮาบะห์นบีถ้าอยู่ในโลกอาหรับนะอย่าแต่งตัวเลียนแบบคนอาจัม ให้และให้กระเดียดไปทางไปทางนบีให้เยอะหน่อย กระเดียดการแต่งกายไปทางไหนนะไปทางคอลีฟะห์ทั้งสี่กระเดียดการแต่งกายไปเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์นบีให้มากที่สุดใช่ไหมครับพี่น้องแต่ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดแต่หากท่านพี่น้องไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ก็แต่งแบบญี่ปุ่นก็ได้อยู่ในประเทศอินเดียก็แต่งแบบอินเดียก็ได้พี่น้องถ้าอยู่ในอเมริกาพี่น้องเขาผูกเนคไทใส่โซนอกเพราะประเทศมันหนาวนี่พี่น้องก็แต่งตัวไปแต่ใจต้องนึกว่า ถ้ามีโอกาสได้แต่งเนี่ย ไปกระเดียดไปทางอะไรนะไปทางอาหรับนะไปทางซอฮาบะห์นบี เหมือนกับอาหรับสมัยนบียังมีชีวิตอยู่พี่น้องต้องนึกเพราะนบีพูดเอาไว้เราไม่ได้เช็คหะดีษว่าหะดีษเนี่ยเก๊หรือไม่เก๊แต่ว่ากระเดียดไปทางนั้นน่ะดีกว่านะครับ
ครับการที่เรากระเดียดไปทางคนอาจัมเนี่ยเราก็ดูว่าคนอาจัมคือคนที่ไม่ใช่อาหรับ นั้นพฤติกรรมความคิดของคนอาจัมเนี่ยเราก็เห็นอ่ะคนที่ไม่ใช่อาหรับเนี่ยชอบชอบอะไรครับประจบสอพลอเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนอาจัมลักษณะคนคนอาจัม ใช่ไหมเอ่อยกตนข่มท่านเนี่ยใช่ไหมลักษณะของคนอาจัม แล้วก็อะไร เอาสมบัติเอาวัตถุเป็นตัวกำหนดสังคมเนี่ยสังคมแบบอาจัม เอ่ออะไรช่องความมั่งคั่งโดยไม่คำนึงว่าได้มาฮาลาลฮารอมเนี่ยสังคมอายัมทั้งหมดแหละ แล้วก็มีอำนาจก็กดขี่คนอื่นเนี่ยเป็นสังคมอายัมที่ที่เรารู้กันอยู่ทั้งหมด แล้วก็ลามไปถึงสังคมของพวกยะฮูดนะซอรอเนี่ยมันก็เป็นสังคมที่เราอย่าไปเลียนแบบเพราะอะไรเพราะกลุ่มของยิวแล้วก็พวกนะซอรอเนี่ยชอบที่จะใส่ร้ายคนอื่น นะครับปั้นเรื่องแล้วก็เอาเรื่องเท็จเท็จต่างๆเนี่ยไปยัดใส่คนอื่นว่างั้นเถอะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้คนเหล่านี้ เวลามันเหยียบย่ำมุสลิมด้วยเรื่องต่างๆแล้วเนี่ย เมื่อถึงวันอะไรของมันอีกเนี่ยเขาก็อะไรสร้างภาพขึ้นมาอีกเพื่อเพื่อเหยียบย่ำมุสลิมเป็นการตอกย้ำ อย่างไอ้สิบเอ็ดกันยาเนี่ยรำลึกถึงวันครบรอบสิบเอ็ดปีของเหตุวินาศกรรมจริงๆนะ สิ่งที่เราได้รับรู้จากข่าวสารต่างๆนะวันวินาศกรรมวันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการวินาศกรรมของของตัวเอง แล้วก็เอาความไม่ดีเนี่ยยัดใส่พี่น้องมุสลิมจะได้เป็นต้นเหตุของการรุกรานประเทศมุสลิมว่าเบนลาดุงเบนลาดินสารพัดสารพัน นี่คือลักษณะของอายัม แล้วก็ข่าวข่าวที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็มีอยู่อีกเนี่ยที่ว่าสถานทูต ในลีเบีย นะครับถูกเผาถูกอะไรก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามีคนอเมริกันเชื้อสายยิวเนี่ย ดูถูกอิสลาม บอกว่าอิสลามเนี่ยเปรียบได้กับมะเร็งร้ายโดยให้ภาพศาสดามูฮัมหมัดเป็นนักต้มตุ๋นคนเจ้าชู้เป็นคนบ้า ที่เรียกร้องให้คนทำการฆาตกรรมหมู่ นี่นี่คือสิ่งที่ยิวเนี่ยเป็นผู้กรุเรื่องต่างๆเหล่านี้ขึ้นซึ่งนบีไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะอัลลอฮ์บอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีนอัลลอฮ์ไม่ได้ส่งนบีมาเพื่อสิ่งอื่นใดนอกจากเพื่อเป็นความเมตตาแก่โลกเพราะนั้นสิ่งที่นบีนำมาเนี่ยเป็นความเมตตาเป็นความเอื้อเฟื้อเป็นความเกื้อกูลทั้งหมดแต่เป็นมารยาทที่ดีที่อัลลอฮ์ส่งนบีมาเพื่อ ให้ปฏิบัติคำสอนเป็นรูปธรรมให้โลกได้เห็นให้โลกได้รับรู้เนี่ย เวลาวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยยิวเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุสำคัญที่สุด เป็นตัวที่ร้ายที่สุดแต่เวลาเขาลุกมาขึ้นมาต่อต้านหรือต่อสู้เพื่อรักษาศาสนาภาพของศาสนามูฮัมหมัดที่ถูกต้องเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่า เป็นอะไรเป็นคนที่โหดร้ายทารุณ และไอ้ยิวที่ก่อความโหดร้ายก็บอกว่าไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เปิด เกิดปฏิกิริยาโกรธเคืองมากเช่นนี้ รู้สึกเสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนี่นี่คืออาญาอิมอายัม นี่คืออายัมที่ที่ปฏิบัติตัวแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นเห็นได้ชัดในโลกตะวันตกที่เราเห็นกันอยู่เพราะนั้นมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์รู้หรือยังซึ้งหรือยังเข้าใจหรือยังที่อัลลอฮ์บอกว่า กอยรินมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลีนอามีนอย่าไปเอากลุ่มชนของยิวนะครับและนาซอรอที่มันเป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮ์โกรธและกลุ่มชนที่หลงผิดแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นตลอดเวลาวันนี้ใครปฏิบัติตามเขาก็เป็นส่วนหนึ่งจากของเขาการอยู่ตามเขาก็เป็นส่วนหนึ่งจากพวกเขาการกินตามเขาก็เป็นส่วนหนึ่งจากพวกเขาการแต่งตัวตามเขาก็เป็นส่วนหนึ่งจากของพวกเขา และนึกไหมว่าอัลลอฮ์สร้างเรามาทำไมเราต้องตกเป็นทาสของคนเหล่านี้นี่คือสิ่งที่มุสลิมต้องคิด นะครับต้องคิดว่าเราต้องรักษาอิสลามให้อยู่กับตัวเราให้ได้และ เราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับโดยทั่วทั่วครับอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับครั้งนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.